สวัสดีครับ วันนี้ ทำอะไรก็ไม่รู้ครับเมนูแปลกๆกับไก่ ไม่รู้ อันนี้ครับพ่อครัว อันนี้แม่ครัว
เดี๋ยวโพสด้วย
ครับ ตอนนี้ก็กำลังย่างอยู่ครับ ไม่รู้ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ออกเหลืองๆหวานๆหอมๆเนาะเราก็ต้องลองดู เมื่อกี้ดูคลิปเขาทำเราก็ต้องลองทำกับเขาดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง
อาจจะ
หอมๆนี่โอ้ยไก่เหลืองๆนัวๆครับ
มันก็พูดว่าอะไร อืมผมอยากกิน
ยังอยู่มันเกี่ยวโคตร
วันนี้บรรยากาศฝนก็ตก ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ทั้งวันหรอกเพิ่งตกตอนบ่ายสองครับ เริ่มออกเหลืองๆแล้ว
เนี่ย
เห็นเหลืองๆแล้ว
แสดงว่านั่ง จะนั่งสมาธิอย่างนี้
มาแล้วครับเหลืองน่ากินจะเหลืองอยู่
จะชอบเล่นไพ่อ่ะนี่ ใช่ไหม
จะเหลืองอย่างไร จะเหลืองอย่างน่ากินหรือจะเหลือง
เออ ผมพูดกับมันหรอกว่าเขาชอบเล่นไพ่ไม่ชอบเล่น
อย่างไร นะครับ
ดูที่ตรงนี้
วันนี้วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
มันจะเยอะ
ด้วยดูด้วย
เมนูไก่ใช่ไหม นี่ไก่
เก่ง
ไก่อะไร ไก่ไก่นึ่ง ไก่นึ่งไก่อบ
ตบ
อ๋อไก่อบเนาะ วันนี้ไก่อบมันสุกยังมันสุกหรือยังไก่อบสุกหรือยัง
ไหนไหน
สุกแล้วใช่ไหม โอ
บ่ดอก้
ไก่เริ่มมาแล้ว
กอดสามเลยกอดสามเลย
เริ่มเหลืองแล้วไก่เริ่มเหลืองแล้ว
อะไรวะ